มาฟังอะไรเพิ่มเติม อันนี้ต้องต้องสอบถามก่อนว่าส่วนมากท่านที่นี่เ เคยมาฟังเราคุยหรือเข้าใจธุรกิจหรือยังครับไม่ทราบว่าเข้าใจธุรกิจเราจะได้ไปเรื่องอื่นแทนครับ
ครับอาจจะรบกวนขอมือนิดนึงนะครับว่าท่านใดที่เคยเคยพอทราบข้อมูลSRIRACHAมาบ้างพอสมควร รบกวนขอขอมือขวาหน่อยครับ นะฮะ นะครับแล้วขอบคุณมากครับท่านใดที่ยังยังไม่เคยทราบข้อมูลเกี่ยวกับSRIRACHAเลยว่าบริษัททำธุรกิจอะไรยังไงบ้างขอมือขวาครับ
โอเคโอเคครับรู้สึกว่า
โอ้ ครึ่งต่อครึ่งนะครับครับขอบคุณครับ
คงคงต้องขออนุญาตทวน ว่าบริษัทเราทำอะไรมากกว่านะครับ ก็ คงพูดแบบเร็วๆนะครับ คือSRICHA CONSTRUCTION เป็น ธุรกิจ Mechanical Construction รับเหมาก่อสร้างทางด้าน เครื่องกล ที่ เรามีลูกค้าเป็น อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ พวกปิโตรเคมีคอล ธุรกิจพลังงาน Oil and Gas สิ่งหนึ่งเลยที่เป็นประสบการณ์ของเราที่เราคุยกับ นักลงทุนแล้วเราพบว่านักลงทุนมีความไม่เข้าใจในธุรกิจเราอ่ะอันแรกเลยก็คือว่าพอบอกว่าเป็นก่อสร้างเนี่ยจะเทียบกับธุรกิจที่เป็น Civil Construction อันนี้ก็ขอแจ้งแบบเร็วๆว่าเราคล้ายกับ Civil Construction แต่เราไม่มีการซื้อของหรือพูดง่ายๆเราคล้ายๆกับธุรกิจ Civil ที่ไม่มีการซื้อของ ถ้ามองทางด้าน Cost Structure เนี่ย Civil Construction เนี่ยจะมีเรื่องของการซื้อของประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าแรงสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายอื่นอันนี้คือ Cost Structure นะ แต่ในส่วนของ Mechanical Construction เนี่ยอย่างSRIRACHA เราจะมี ต้นทุนประกอบการที่เป็นวัสดุต่างๆประมาณสัก ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นค่าแรงสัก หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายอื่น นั่นหมายความว่าตัว Cost Structure ที่ต่างกันเนี่ยทำให้ความเป็นธุรกิจก่อสร้างมันถูกแยกเป็นสองทาง ทุกท่านจะคุ้นเคยกับพวก Civil Construction ก็จะมองว่ามูลค่างานมันต้องใหญ่ เพราะเราก็ทราบว่า Civil Margin จะน้อย เพราะว่าเขาใช้เงินที่เป็นต้นทุนซื้อของเยอะ และพวกของวัสดุประกอบการมันไม่ได้มี Margin เยอะ ส่วน Mechanical Construction เนี่ย Margin จะค่อนข้างมากเหตุผลส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีการลงทุนหรือไปซื้อของที่เป็นสินค้าวัสดุประกอบการที่มี Margin บางๆส่วนมากจะเป็นงาน High Skill ที่ใช้แรงงาน ฝีมือในการทำงานให้แล้วเสร็จ งานของเราส่วนมากก็จะเกี่ยวข้องกับแรงงานฝีมือเป็นหลัก เอ่อเราอยู่ในธุรกิจ อี พี ซี นะฮะก็คือ Engineering Procurement แล้วก็ Construction หลายๆคนก็คงจะเปรียบเทียบเราใน industry ว่า Mechanical Construction ก็มี มีหุ้นตัวใหญ่ๆอยู่หลายตัว ขอขอขอเอ่ยชื่อนะครับ หลายท่านก็อาจจะคุ้นเคยกับบริษัท เอส ที พี ไอ อันนี้เขาก็เป็นพี่เบิ้มในธุรกิจเราอยู่แล้ว อาจจะคุ้นเคยกับบริษัทอย่างโตโยไทย ซึ่ง character ก็จะมีความเหมือนหรือต่างกันบ้างนะฮะอันนี้ก็คืออยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็น Mechanical Construction แล้วนะครับ อย่างเอ่อ เอส ที พี ไอ กับเราก็จะมีความคล้ายคลึงกันมาก เพราะว่า เราจะชำนาญ อี พี ซี ในส่วนของ Construction กันเป็นหลัก คือในเรื่อง Engineering เรื่อง Procurement เนี่ยเราก็ทำกันบ้าง แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าไปออกแบบโรงงานอุตสาหกรรมอะไรทั้งโรง แล้วก็มีการจัดซื้อทั้งโรง แล้วก็มีการจ้างแบบลักษณะของ Turnkey เราไม่ได้เป็นอย่างนั้น ของเราจะเป็นในลักษณะที่ จะเป็นโครงการขนาดใหญ่ ที่มี main contractor ระดับโลกได้งานมา มูลค่าจะหลายหมื่นล้านหลายแสนล้าน หรือวันนี้มันอาจจะเป็นมูลค่าเป็นล้านล้านในหลายโครงการ แล้วเขาต้องการ ความชำนาญเฉพาะทางของเราในเรื่อง construction อันนั้นคือสิ่งที่เราเป็นคือSRICHAเรามีความชำนาญในส่วนของ construction ที่เป็น mechanical เป็นอย่างยิ่ง ลูกค้าของเราในกลุ่ม oil and gas โรงกลั่นน้ำมันนะฮะโรงแยกแก๊สโรงงานปิโตรเคมีคอลโรงไฟฟ้า แล้วก็โรงงานผลิตเหมืองแร่ต่างๆ ก็ ก็ไว้วางใจแล้วก็ให้เราเป็นผู้ดำเนินการในส่วน construction ลูกค้าของเราก็มีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ไม่ได้เป็นสัดส่วนกันนะไม่ได้หมายความว่าในประเทศ สี่สิบ ต่างประเทศ หกสิบ งานโครงการพวก Mechanical Construction เนี่ยมันจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ ในแต่ละช่วงเวลาไม่กี่โครงการ ฉะนั้นแล้วในบางครั้งเองเราก็ทำงานในประเทศก็อยู่ในประเทศไปเลยยาวๆ บางครั้งก็ไปทำต่างประเทศก็จะต่างประเทศยาว แต่บังเอิญว่าในช่วงที่ผ่านมา สาม ปี ถ้าเรามองจาก track record เนี่ย เราจะมีงานใหญ่ที่ต่างประเทศใหญ่ๆเลยเนี่ยสองงาน แล้วมีงานในประเทศหนึ่งงาน แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเราจะได้งานต่างประเทศใหญ่เลย แล้วเราก็ไปอยู่ที่นั่นสองปีสามปีก็ได้ ก็จะกลายเป็นงานต่างประเทศหมดเลย หรือบางครั้งเราอาจจะได้งานใหญ่ในประเทศแล้วก็ทำในประเทศยาวไปเลย เพียงแต่ลักษณะของงานแล้วเวลาเราไปทำต่างประเทศ เราจะมีความชำนาญในการทำงานต่างประเทศ แล้วเราสามารถที่จะบริหารต้นทุน บริหารโครงการสามารถได้ผลประกอบการที่ดี มี margin ที่สูง ในขณะที่งานในประเทศก็คงจะมี margin ที่ลดหลั่นตามมาหน่อย ก็คงขออธิบายภาพรวมของบริษัทประมาณนี้ก่อน คุณกฤษดาจะเสริมอะไรไหม
ครับก็ก็ขอเสริมนิดนึงนะครับธุรกิจที่ว่าถ้าบางท่านอาจจะต้องการทราบว่า mechanical construction นี่คือประกอบด้วยอะไรบ้างเนี่ยนะฮะก็คืองานส่วนใหญ่เป็นงานโลหะนะฮะโลหะก็คือประกอบด้วยโครงสร้างเหล็กขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็งานระบบท่อท่อนี่ก็มีหลายหลากมีตั้งแต่สเปคแบบเหล็กกล้าธรรมดาไปจนถึงไทเทเนียมอย่างนี้เป็นต้นไปสองสามก็คืองานส่วนของทำถัง ถังโลหะนะฮะบรรจุต่างๆตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะฮะเสร็จแล้วก็คือส่วนของการติดตั้งเครื่องจักร หรืออุปกรณ์ต่างๆเช่นพวกหอกลั่นพวก vessel ต่างๆนะฮะซึ่งทั้งสี่อย่างนี้รวมกันแล้วก็คือ mechanical construction เราจะทำงานทั้งครบทั้งสี่ด้านทางด้านนี้ครับแล้วงาน mechanical construction ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นส่วนของงบลงทุนทั้งหมดจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่สูงมากนักแต่ว่าถือเป็นหัวใจสำคัญของ การก่อสร้างโรง อุตสาหกรรมหนักต่างๆเหล่านี้เป็นหัวใจสำคัญครับเพราะว่าอันนี้ ลูกค้าลงทุนสูงลูกค้าลงทุนสูง ส่วนที่เราทำเนี่ยถือเป็นหัวใจ งานจะสำเร็จลงลงจะสร้างสำเร็จหรือไม่สำเร็จเอาขึ้นกับงานทางด้านนี้แหละครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สัญญาที่เราทำกับลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสัญญาเปิดคือเราจะไม่ได้ทำลักษณะเป็น lump sum หรือ turnkey นะครับก็คือว่า ตกลงกันราคาเป็น unit rate ไป แล้วก็ถึงเวลาทำเนี่ยงานเพิ่มมากน้อยแค่ไหนก็เก็บไปตามนั้นฉะนั้นเราจะไม่มีความเสี่ยงเรื่องด้านของการถอดแบบ บี โอ คิว มาเพราะว่า งานด้านพวกนี้เนี่ยการลงทุนสูงเขาไม่สามารถจะรอให้ไอ้แบบเนี่ยทุกอย่างเนี่ยทุกใบออกมาสำเร็จก่อนที่จะประมูลงานได้ฉะนั้นก็จะตกลงราคาก่อนโดยที่มีแบบคร่าวๆนะครับแล้วถึงเวลาทำจริงเนี่ยเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะคิดตังค์คิดเงินกันไปตามปริมาณงานที่ทำจริง ครับ
ก็เอาแบบสั้นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีท่านอื่นที่คงอยากจะสอบถามเรื่องผลประกอบการของบริษัทแล้วก็มีคำถามทั่วไปต่อผมก็จะขอคุยในเรื่องของผลประกอบการบริษัท ตอนที่เราเข้าตลาดไปเมื่อวันที่สองกรกฎาค
สองกรกฎาคมครับ
มตอนนั้นก็เป็นช่วง ปิด คิว สอง แต่ยังไม่ได้ออกงบการเงินนะ ก็ช่วงนี้เราก็ประกาศผลประกอบการของ คิว หนึ่ง อย่างเดียว ที่ คิว หนึ่ง เนี่ยตอนนั้นเรามีผลประกอบการรายได้อยู่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบสี่ล้านนะครับ เป็น กำไรขั้นต้นอยู่สามร้อยเก้าสิบแล้วก็กำไรสุทธิอยู่ที่สามร้อยสี่สิบ ล้าน อันนี้ช่วง คิว สอง ที่ผ่านมาที่เราประกาศผลประกอบการไป รายได้ของเราก็อยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบล้าน มีกำไรขั้นต้นอยู่ที่สามร้อยสามสิบห้า แล้วก็กำไรสุทธิ อยู่ที่สามร้อยห้าล้าน สอง คิว รวมกันเนี่ย รายได้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ล้านนิดๆนะครับกำไรก็อยู่ที่หกร้อยสี่สิบห้าล้านบาท ในช่วงหกเดือน ซึ่งก็ ถ้ามองตามกราฟแล้ว ช่วงหกเดือนที่ผ่านมาของเราเทียบกับหกเดือนปีที่แล้วเราก็มี มียอดรายได้ลดลงเล็กน้อย ส่วนหนึ่งเกิดจาก งานในช่วงหลังของเราในช่วงปีนี้เป็นงาน ที่เกี่ยวข้องกับ Manpower มากกว่างานที่เป็นวัสดุประกอบการ ในส่วนที่เป็นต้นทุนที่เป็นวัสดุประกอบการก็ที่ว่าน้อยแล้วก็ยิ่งไม่ค่อยมีฉะนั้นเวลาเราวางบิลไปยอดรายได้ของเราก็จะเป็นยอดรายได้จากการให้บริการค่าแรงเป็นหลักเลย ในส่วนของ Margin เองจะเห็นว่า ตัว กำไรขั้นต้นของ คิว หนึ่ง จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Net Profit อยู่ที่ หกสิบสาม